คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง Portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาว Samoot Sketch ทุกคนนะครับผม ในวันนี้นะครับ เนื่องด้วยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใกล้ส่งพอร์ตแล้วใช่ไหม บางคนก็มีผลงานพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเอาใส่เป็นรูปเล่มแล้ว แต่มันก็ยังติดปัญหาตรงที่ว่า แล้วรูปแบบพอร์ตล่ะ เออ เราจะออกแบบยังไงนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับผม อ่ะ อย่างแรกเลย ถ้าคิดอะไรไม่ออก ให้เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลย ให้ดูว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับสีอะไรนะครับผม อย่างเช่น เป็นคนสนุกสนานก็ต้องสีเหลือง สีส้ม หรือเป็นคนที่เงียบๆ สุขุมก็อาจจะเป็นสีน้ำเงิน สีม่วงอย่างนี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองดูเรื่องทฤษฎีสีเข้ามาช่วยด้วยก็ได้นะครับผม กับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่พี่แนะนำน้องๆที่ติวกับพี่เนี่ย อ่า ให้ลองทำดูก็คือการจัดพอร์ตแบบ modern นะครับ เป็นสีขาวเรียบง่ายเลย อาจจะมี background pattern แบบเป็นสีเทาหน่อยก็ได้ ซึ่งพอร์ตแนว modern เนี่ยที่แบบดูเรียบๆหรูๆนะครับ จะเป็นที่นิยมในวงการสถาปัตย์มาก เพราะว่ามันไม่ไปแย่งความโดดเด่นของงาน มันช่วยให้งานเราเด่น แล้วก็สีขาวอยู่กับอะไรก็ได้นะครับ แปะงานลงไปยังไงมันก็เข้ากับงานเรานะครับ สีขาว modern เนาะ อ่า shape form อะไรก็จะเป็นแบบ อ่า รูปร่างที่ดูง่ายๆนะครับ เส้นตรงอะไรอย่างนี้ ในเรื่องของสีนะครับ สิ่งที่พี่จะแนะนำเลยนะครับ ก็คืออย่าไปยึดติดกับสีประจำคณะหรือสีประจำมหาลัยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการคัดเลือก มันไม่ได้ทำให้แบบซื้อใจอาจารย์ได้ขนาดนั้นนะครับ เออ สู้เอาสีที่มัน present ความเป็นตัวเองออกมาดีกว่านะครับ เนี่ย พี่จะเห็น content แบบมหาลัยนี้ต้องพอร์ตสีนี้ อันนี้ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยครับ แต่คณะอื่นพี่ไม่รู้นะ แต่สถาปัตย์พี่ว่า present ความเป็นตัวเองออกมาดีกว่า กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเอางานเราเนี่ยมาวางเรียงกันเลยนะครับ หรือเรียงในคอมก็ได้ ลองเรียงดู แล้วก็ดูว่าพอร์ตของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสีอะไรนะครับผม วิธีเนี้ยพี่จะเอาใช้กับเด็กติวของพี่หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดพอร์ตนะ แบบว่าเฮ้ยงานคุณดูเน้นสีน้ำเงินนะ อ่ะก็ทำเป็นโทนน้ำเงินไปน้ำเงินไปเรื่อยๆเลย อาจจะมีสีที่ แตกต่างจากพวกบ้างเพื่อไม่ให้มันจำเจเกินไปนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าพอร์ตสิบหน้าเป็นสีน้ำเงินหมดเลยก็ไม่ใช่นะครับอ่ะทีนี้มาดูก่อนว่าเออถ้าพอร์ตเรามันคุมธีม มันก็จะสวยและเราจะใส่ pattern เป็นแบบสีน้ำเงินอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนคุมธีม ไอ จี อ่ะนะครับที่ชอบทำกัน คลิปนี้ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีพอร์ตลงเลยนะครับ มาเรียนคอร์สออนไลน์กับเราได้นะครับ รวมถึงการสอบ TPAT สี่ ที่ต้องใช้ทฤษฎีเนี่ยนะครับ ก็มาสมัครคอร์สออนไลน์กับเราได้นะครับ หรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม หรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยทั้งกาฬสินธุ์สารคามมาเรียนสดกับเราได้นะครับ ที่สตูดิโอเลยนะครับ ทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สสอนสด เรามีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เรียนผ่านเกณฑ์นะ ฝากแฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมของเราด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel ด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย